เขาหลงทางเสียแล้ว
นะ
แม่โรบาท
ว่าทั้งทีมเลย
ตากว่าน้องโอ้ยอย่างนี้
จูน
สวัสดีพ่อหนุ่ม
ได้จุดต้องที่ เนี่ยจักรพรรดิไปก็เลย
เขาเห็นหญิงชราคนหนึ่งท่าทางสุภาพ
มาเลย
นี่มังกรได้ดี
ใจดีกำลังยิ้มให้เขา ไม่ต้องกลัวจ้ะ ข้าอาศัยอยู่ในป่านี้เจ้ามาทำอะไรที่นี่ดึกดื่นค่ำมืด
ไม่ก้าวไม่ก้าว
ข้าเข้าป่ามาเพื่อจิบผลไม้ป่าหากแต่ว่าข้ามัวแต่เล่นสนุกจนลืมทางกลับออกไปจึงติดอยู่ในนี้
อยากให้ดูมังกร บ่มคืน แม่งตีนักเต็มบ้าน
เป็นหน้าที่มังกรนี่
ไปพักและกินอะไรที่บ้านข้าก่อนเถิด
ช่างโชคดีเหลือเกินที่ข้าเจอหญิงชราใจดีคนนี้ ขอบคุณท่านมากเลย
แต่ว่าไปอยู่เนี่ยว่าไป
แต่ทว่า
นะ
ว่าไปอยู่เนี่ย
ไม่รู้เลยว่าที่แท้แล้วนั้น
เนี่ย
ยวนแล้วกันร้องว่าไป
นางเป็นแม่มดใจร้ายที่ปลอมตัวเป็นหญิง
อันเนี้ย
เห็นนะว่ายืนหัวเรารีบตามอยู่
เมื่อพาเจคอบมาถึงบ้าน
ได้บาคาเอามังกรมารี่ไง
แม่มดก็เอาอาหารใส่ยานอนหลับให้เขากินเพื่อที่จะ
ไปดิไป
เร็วมังกรหยิบที่ว่าเรารีบตาม
ทำให้เขาสลบ
แล้วว่ายืนหัวแล้วมังกร
ไปหาไว้ที่ห้อง
มายืนตรงนี้ก็ได้
แกะน้อยเป็นเรื่องที่น่าสงสาร
ไวลี่ ตายพอได้ปืน
แก่ยัง
วันนี้ไม่จะมีตัวจบ
ข้าเป็นหญิงแก่ใจดี
นั้นมังกรลี่ว่าชุบได้เลยชุบได้ดาวงานบ่าวต้องคิดตั้งนาน
ไปดิได้ไปดิไม่ตาย
เครื่องรางสามชิ้นที่เขาพกไว้ก็เปล่งแสงเพื่อต้าน
หรือว่าดินไม่ตายแต่อันคือไอ้นู่ได้ปืนไอ้ได้ปืนเราป้าก็ว่ามายืนหัวซึ่งว่าทางทิพรามมังกรหยิบที่
ว่าตัวเองอยู่ห้องขนาดเล็ก
ข้าอยู่ที่ไหนหญิงแก่คนนั้นหายไปไหนโอ้ยแล้วทำไมข้าจึงปวดหัวแบบนี้กันนะ
ทางทิพรามเปิดเส้นนะบิดอยู่ มังกรนะป้าตั้งมันไม่ได้ไวลี่
แม่แม่จึงออกตามหาหญิงชราไปทั่วหมู่บ้าน
นั่นตัวยิวอย่างเร็วนะ
ลืม
เมื่อเขาไปถึงห้องที่มีแสงไฟ
นี่ตัว ระเบิด
เขาก็แง้มประตูออกเล็กน้อยและส่องดูข้างใน
ตั้งจุด
โอ้มืดไม่จำเป็นก็ได้
เขาไม่เห็นหญิงชราในนั้นเลยมีแค่เพียงแม่มดกำลังปรุงยาสูตรพิสดาร
จากเด็กไม่เหมือนครูกันแล้วนะ
วันนี้โชคดี
ลงในลาดลา
ข้ากลับ
ร้อนอย่างนี้ยังมีข้าวยังอยู่ยังอยู่ ทำไมกันด้านนู้นมันเยอะเบื่อบ้าง ก้มล้วน บนคนป้าเอาเด็กไหมแต่นางเบื่อลั่นเด็กไหมไม่รู้ ก็พ่นปิดทางเลยนางเอ้ยบนนี้ก็พ่นปิดทางเลย ก็คิดว่าไม่ไหว